สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นการทำนายประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ที่ได้ ราชาถือถ้วย สิบเหรียญ เด็กถือถ้วย สี่ดาบ The Fool เจ็ดเหรียญ ห้าไม้เท้า สองไม้เท้า สี่ถ้วย ราชินีถือดาบ ตัวตน นิสัย หน้าตา บุคลิกภาพดูดีมีเสน่ห์ ถ้ามีปัญหาไม่ค่อยชอบแก้ไข ปล่อยไปตามกาลเวลาเป็นตัวตัดสิน ชอบสะสมทรัพย์ โดยเฉพาะเงิน ไม่ชอบการแข่งขัน อยากได้อะไรก็ได้มาง่ายๆ ถ้าเป็นชายมักได้ภรรยาเหมือนแม่ ถ้าเป็นหญิงมักได้สามีใจร้อน ขี้โมโห หน้าดุ การเรียน การศึกษา สาขา วิชา คณะ ที่ไปใช้ต่อยอดการงานหรือธุรกิจของที่บ้าน หรือที่ครอบครัวเคยทำมาก่อน การลงทุน การแปลงทรัพย์สิน วิทยาศาสตร์การแพทย์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ การรักษาแผนโบราณและแผนปัจจุบัน เภสัช กายภาพบำบัด พยาบาล สัตวศาสตร์ การงาน อาชีพ สืบสานต่อธุรกิจของที่บ้านหรือที่ครอบครัวเคยทำมาก่อน นักลงทุน นักเล่นหุ้น ไฟแนนซ์ สินเชื่อ นักวิทยาศาสตร์การกีฬา แพทย์แผนโบราณ แพทย์แผนปัจจุบัน เภสัชกร นักปรุงยา นักกายภาพบำบัด พยาบาล สัตวบาล สัตวแพทย์ การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน มีเหลือเฟือ มีเงินเก็บ รวมทั้งมีสินทรัพย์อื่นๆ หาเงินได้ง่ายมาก ข้อเสียมักรักอิสระ ทำอะไรตามใจตน ควรอดทนให้มากกว่านี้ ทรัพย์สินเงินทองมักได้จากมรดกและหามาเอง ไม่มีโชคจากการเสี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรงดี ชอบนอนมากเกินไปหน่อย ระวังอาจทำให้เกิดอ่อนเพลีย หรือนอนไม่หลับเวลาค่ำคืน ระวังความซุ่มซ่ามของตนเองด้วย อุบัติเหตุไม่มี แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบรักกับคนที่ดูเด็กกว่า หรือนิสัยเด็กกว่า หรืออายุน้อยกว่า ดูดี มีเสน่ห์ น่ารัก มีฐานะดี คนที่มีรัก มีครอบครัว ให้ระวังจะมีคนใกล้ตัวหรือเพื่อนมาชอบ และแสดงออกอย่างชัดเจน อาจเป็นเพราะไม่รู้ว่ามีคนคบหรือมีครอบครัวแล้ว ควรปฏิเสธให้ชัดเจน